สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ In The Beninging Day นะครับ เราจะมาพูดเรื่องของกฎ ห้า ข้อครับ ที่ช่วยทำให้คุณเนี่ยทำตามเป้าหมายได้สำเร็จนะครับ ก็ที่วันนี้เอาเนื้อหาของหนังสือคิดแบบยิวทำแบบญี่ปุ่นมานะครับ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้มันมีเคล็ดลับดีๆหลายๆอย่างนะครับ ที่อยากจะ ส่งต่อนะครับ หรือว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักนะครับ เอาเคล็ดลับเนี่ยสั้นๆง่ายๆดีๆในหนังสือเนี่ยเอามาใช้กันนะครับ ก็วันนี้นะครับผมอยากจะชวนคุยเรื่องกฎ ห้า ข้อที่ช่วยทำให้คุณเนี่ยทำตามเป้าหมายได้สำเร็จนะครับ ตอนนี้มันเข้าสู่เดือนที่หกนะครับ ซึ่งเป็นกลางปีพอดีนะครับ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีเป้าหมายนะครับ ตั้งเป้าหมายไว้ในช่วงต้นปีนะครับ ก็อาจจะยังไม่ใกล้กับความจริงนะครับ ไม่ใกล้เป้าหมายหรือว่ายังไม่มีแรงบันดาลใจในการลงมือทำสักทีจนมันจะจบปีอีกแล้ว จนจะได้ตั้งเป้าหมายใหม่อยู่แล้ว ยังไม่มีแรงบันดาลใจในการทำหรือว่ามันยังรู้สึกว่าทำไปไม่ถึงไหนนะครับ วันนี้ก็เลยลองเอานะครับเนื้อหากฎ ห้า ข้อในหนังสือนะครับ ที่จะทำให้คุณเนี่ยทำตามเป้าหมายได้สำเร็จเนี่ยมาแชร์มาบอกต่อกันนะครับเผื่อจะทำให้ทุกท่านเนี่ยสามารถทำตามเป้าหมายได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ เข้าเนื้อหาของวันนี้เลยนะครับ เนื่องจากเอาหนังสือคิดแบบยิวทำแบบญี่ปุ่นมาพูดนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่จะต้องพาทุกท่านไปเนี่ยก็คือทำความรู้จักของผู้เขียนครับ ผมจะพาทุกท่านเนี่ยไปรู้จักกับคุณฮอนดะเคนนะครับ คุณฮอนดะเคนเนี่ยเป็นคนเขียนหนังสือคิดแบบยิวทำแบบญี่ปุ่นนะครับ เขาเป็นคนญี่ปุ่นนะครับ เกิดนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยแปดครับ ซึ่งปัจจุบันก็อายุประมาณ ห้าสิบเจ็ด ปีนะครับ ก็เป็นคนสัญชาติญี่ปุ่นครับ เกิดที่เมืองโกเบครับ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ อาชีพในปัจจุบันของเขาเนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินครับ แล้วก็เป็นนักเขียนหนังสือด้วยครับ เป็นผู้บริหารครับ ซึ่งเขาเนี่ยมีโอกาสได้บริหารบริษัทหลายๆแห่งเลยนะครับ เขาเป็นบริษัทที่ปรึกษาทางด้านการบริหารด้วยครับ เป็นผู้บริหารของบริษัทที่ปรึกษาทางด้านการบริหารครับ แล้วก็จริงๆยังมีอีกหลายๆอาชีพนะครับ ที่คุณฮอนดะเคนเนี่ยเป็นคนทำนะครับ ประกอบอาชีพอยู่นะครับ ซึ่งผลงานทางด้านการเขียนของเขานะครับ ที่มีแปลไทยนะครับ มีทั้งหมดสามเล่มนะครับ ก็คือหนังสือคิดแบบยิวทำแบบญี่ปุ่นนะครับ ทั้งหมดสามภาคเลยครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยภาคที่โด่งดังที่สุดนะครับ แล้วก็ยังมีคนพูดถึงเอาเคล็ดลับต่างๆเนี่ยมาแชร์มาบอกต่อหรือเอามาใช้เนี่ยก็คือคิดแบบยิวทำแบบญี่ปุ่นเล่มแรกเลยครับ ก็เป็นเล่มที่เล่าเรื่องต่างๆนะครับ รวมถึงเคล็ดลับต่างๆเนี่ยได้อ่านเข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็เป็นหนังสือที่มีคนพูดถึงตลอดนะครับณเวลานี้ก็อันนี้เป็นการทำความรู้จักคุณฮอนดะเคในช่วงต้นนะครับ เราจะได้รู้ว่าเขาเป็นใครนะครับ เขาถึงมาเขียนหนังสือด้านนี้ได้ เขาเป็นตัวจริงไหม เขาถึงมาแชร์บอกต่อทางด้านด้านนี้ได้นะครับ ก็หนังสือคิดแบบยิวทำแบบญี่ปุ่นนะครับ มันเป็นหนังสือที่เป็นเรื่องเล่านะครับของคุณฮอนดะเคนครับ ในสมัยที่เขาเนี่ยอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วเขาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยทำอาชีพเป็นวิทยากรรับเชิญตามที่ต่างๆครับ จนวันหนึ่งครับ เขาได้มีโอกาสพบกับเศรษฐีชาวยิวคนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในอเมริกานะครับ ซึ่งเศรษฐีชาวยิวคนนั้นเนี่ยชื่อว่าคุณเกลเลอร์นะครับ ซึ่งคุณเกลเลอร์เนี่ยเป็นคนชาวยิวนะครับ ที่ประสบความสำเร็จและเป็นมหาเศรษฐีในประเทศสหรัฐอเมริกาครับ หลังจากทั้งคู่ได้เจอกันเนี่ยคุณเกลเลอร์ก็เลย เห็นแววหรือว่าเห็นอะไรในตัวของคุณฮอนดะเคนนะครับเลยชวนคุณฮอนดะเคนเนี่ยมาพักอาศัยอยู่ที่บ้านของเขานะครับในระหว่างที่พักอาศัยอยู่เนี่ย คุณเกลเลอร์เนี่ยก็ได้บอกเคล็ดลับนะครับถ่ายทอดวิธีการคิดวิธีการทำต่างๆเนี่ยที่คนชาวยิวนะครับส่งต่อกันมานะครับจากรุ่นสู่รุ่นครับ เป็นแนวความคิดของความสำเร็จนะครับเคล็ดลับของความสำเร็จต่างๆนะครับ คุณเกลเลอร์เนี่ยก็เลยเอามาสอนนะครับคุณฮอนดาเคนะครับมีแบบทดสอบนะครับให้คุณฮอนดาเคเนี่ยเอาไปทดสอบต่างๆนะครับเลยทำให้คุณฮอนดาเคนะครับหลังจากได้เรียนรู้เคล็ดลับทั้งหมดนะครับจากคุณเกลเลอร์เนี่ยเขาก็เอาเคล็ดลับต่างๆที่ได้เนี่ยมาใช้มาลงมือทำนะครับจนเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตจนสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะครับแล้วก็ร่ำรวยนะครับไม่ว่าจะเป็นเคล็ดลับความสำเร็จเคล็ดลับความร่ำรวยหรือว่าเคล็ดลับของการใช้ชีวิตให้มีความสุขเนี่ยรวมอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับหนังสือเล่มนี้รวมเคล็ดลับต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จเรื่องของความร่ำรวยครับมั่งคั่งแล้วก็เรื่องของความสุขนะครับอยู่รวมอยู่ในหนังสือเล่มนี้เลยนะครับเอามาแชร์นะครับเอามาบอกต่อให้กับทุกท่านนะครับที่มีเป้าหมายนะครับและอยากทำตามเป้าหมายสำเร็จนะครับภายในปีนี้หรือว่าปีถัดไปที่วางแผนไว้นะครับคำถามนะครับมาคุยกันครับคุณเคยเป็นหรือไม่ครับตั้งเป้าหมายไว้อย่างดีครับแรกๆก็มีไฟที่จะทำครับพอหลังๆเนี่ยเริ่มไม่อยากทำครับสุดท้ายก็ล้มเลิกที่จะทำตามเป้าหมายครับอันนี้มาพูดคุยหรือว่ามาแชร์ให้ฟังกันได้นะครับสามารถพิมพ์ในคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับคนที่ตั้งเป้าหมายเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะชอบไปตั้งช่วงไหนครับทุกคนเนี่ยจะชอบไปตั้งช่วงต้นปีนะครับพอปลายปลายปีเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าปีหน้าฉันอยากทำอะไรฉันอยากทำนู่นฉันอยากทำนี่นะครับพอปลายปลายปีนะครับช่วงสิ้นเดือนธันวาเนี่ยก็มาเขียนแล้วปีหน้าเราจะทำอะไรนะครับพอเริ่มปีใหม่เนี่ยเราก็เริ่มจะมีแรงบันดาลใจในการลงมือทำแล้วใช่ไหมครับพอลงมือทำไปสักพักเนี่ยพอเข้าเดือนกุมภามีนาเนี่ยไฟก็ค่อยๆเริ่มมอดเริ่มมอดพอไปพฤษภามิถุนากลางปีเนี่ยเราก็รู้สึกว่าไม่อยากทำแล้วทำไปแล้วมันไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงทำไปแล้วมันไม่เห็นใกล้กับความสำเร็จก็ล้มเลิกพอช่วงสักช่วงพฤศจิกาหรือว่าธันวาเนี่ยก็เริ่มเอาแยะมีเป้าหมายอยากจะทำนะครับอยากจะเปลี่ยนแปลงพอเราตั้งเป้าหมายเนี่ยต้นปีเนี่ยกลางปีเราก็ล้มเลิกใช่ไหมครับเราก็ตั้งเป้าหมายอีกแล้วตั้งไปเรื่อยๆตั้งไปซ้ำๆครับเป้าหมายมันก็อาจจะยังเป็นเป้าหมายเดิมๆอยู่นะครับที่เราเนี่ยทำไม่สำเร็จสักทีนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเป็นนะครับซึ่งไม่ต้องตกใจหรือว่าไม่ต้องแปลกใจนะครับเราไม่ได้แปลกแตกต่างจากคนอื่นเลยนะครับมนุษย์ทุกคนครับก็มีประสบการณ์หรือว่าเคยเป็นอย่างนี้นะทุกคนครับก็คือตั้งเป้าหมายไว้อย่างดีครับสุดท้ายก็รู้สึกมันไม่มีแรงบันดาลใจหรือว่าไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรแล้วก็ล้มเลิกเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำลายลูปที่ทำให้การตั้งเป้าหมายซ้ำๆอยู่นั่นแหละล้มเลิกไปสักทีนะครับแล้วเราก็มาตั้งเป้าหมายครับแล้วเราก็ไปให้ถึงกันดีกว่าครับ ก็เดี๋ยวนี้ครับเราไปรวมดูกันครับว่ามันมีเคล็ดลับอะไรบ้างครับ เราต้องมารู้ก่อนครับว่าอะไรล่ะคือสาเหตุที่ทำให้เราทำตามเป้าหมายไม่สำเร็จครับก่อนเราจะไปรู้วิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆสิ่งแรกเลยที่เราต้องรู้เนี่ยคือสาเหตุที่เราทำตามเป้าหมายไม่สำเร็จครับในหนังสือนะครับได้เขียนไว้สี่สาเหตุซึ่งในชีวิตจริงเนี่ยมันอาจจะมีมากกว่านี้นะครับแต่ในหนังสือเนี่ยที่คุณเกลเลอร์เนี่ยบอกเคล็ดลับกับคุณฮอนดาเคนเนี่ยมีอยู่สี่สาเหตุหลักๆครับสาเหตุที่หนึ่งครับเขาบอกว่าคนเราเนี่ยมนุษย์ทุกคนเนี่ยชอบนำสิ่งที่คิดว่าควรทำเนี่ยมาตั้งเป็นเป้าหมายครับเช่นนะครับเรื่องของการลดน้ำหนักครับซึ่งเป็นสิ่งที่อาจจะควรทำอยู่แล้วนะครับไม่ได้เป็นเป้าหมายหลักอะไรนะครับพอเราเนี่ยตั้งเป้าหมายว่าเราจะลดน้ำหนักเราก็ช่วงต้นๆเนี่ยอาจจะเป็นช่วงต้นปีนะครับอย่างที่ผมบอกเราก็ลดการกินออกกำลังกายกินอาหารเสริมหรือว่าดูแลสุขภาพต่างๆครับควบคุมน้ำหนักควบคุมอาหารการกิน แรกๆเนี่ยเราก็มีไฟนะครับทำไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆเพื่อนชวนกินหมูกระทะเราก็ไม่ไปเพราะตอนนั้นเรายังมีไฟอยู่นะครับแต่พอหลังจากผ่านไปสักเดือนสองเดือนเป็นไงครับรู้สึกเริ่มทำไปมันก็ยากจังเลยน้ำหนักมันก็ไม่เห็นจะลดเลยลดมากสุดก็ไม่กี่ขีดก็เลยเริ่มเริ่มรู้สึกว่าท้อใจนะครับไม่อยากทำต่อพอเพื่อนโทรมาชวนอีกสักครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็รู้สึกว่าไปถึงเวลาที่ฉันจะต้องไปให้รางวัลชีวิตแล้วช่วงต้นเนี่ยเราอาจจะมีกำลังใจในการทำแต่พอทำไปสักพักเนี่ยซึ่งมันไม่ใช่เป้าหมายที่เราเนี่ยต้องการมันจริงๆนะครับเป็นเป้าหมายที่เราคิดว่าควรทำเฉยๆนะครับไม่ใช่ว่าเราต้องการมันพอเราทำไปสักพักเนี่ยมันจะเกิดการเบื่อครับหรือว่าตะบะแตกไม่ทำต่อแล้วส่วนสาเหตุที่สองครับเขาบอกว่าเราไม่มีแรงจูงใจที่จะไปให้ถึงเป้าหมายครับสาเหตุสุดฮิตเลยนะครับที่คนเนี่ยเจอกันนะครับพอเราตั้งเป้าหมายอะไรเนี่ยมันไม่รู้ว่าเราจะทำไปเพื่ออะไรนะครับคุณเกลเลอร์เนี่ยได้บอกคุณอันดาเคนว่า เวลาคุณมีเป้าหมายอะไรเนี่ยให้คุณนึกถึงความสุขที่จะได้รับจากการทำเป้าหมายได้สำเร็จหากคุณเนี่ยคิดไม่ได้นะครับนึกไม่ออกเลยว่าเราทำเป้าหมายเนี่ยสำเร็จแล้วเราจะมีความสุขแบบไหนเราจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นแบบไหนเนี่ยแสดงว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันไม่มีแรงจูงใจให้เราไปถึงครับถ้าเมื่อไหร่เราเขียนเป้าหมายออกมาเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรหรือว่าสำเร็จแล้วเราก็ไม่เห็นมันจะรู้สึกอะไรเลยนะครับหรือว่านึกภาพตอนตัวเองสำเร็จเนี่ยนึกยังไงก็นึกไม่ออกว่าเราจะมีความสุขกับมันไหมเราจะมีความสุขแบบไหนเนี่ยนั่นก็แสดงว่าเป้าหมายนั้นเป็นเป้าหมายที่ไม่ดีครับเป้าหมายนั้นมันไม่มีแรงจูงใจครับสาเหตุที่สามครับไม่ทำตามขั้นตอนที่เหมาะสมครับเช่นอะไรบ้างครับในเรื่องนี้นะครับคุณนอนดะเขเนี่ยยกเรื่องการวิ่งมาราธอนครับหลายคนเนี่ยอยากไปวิ่งมาราธอนหรือว่าอ่ะท่านเล็กลงมากกว่านั้นก็คืออยากตื่นมาวิ่งวันละสิบกิโลทุกเช้านะครับแต่ตัวเองเนี่ยยังไม่เคยคิดจะลองวิ่งเลยสักสองกิโลสามกิโลห้ากิโลเนี่ยยังไม่เคยนะครับพอถึงเวลาจริงเนี่ยเอาละมีแรงขึ้นแล้วใส่เสื้อผ้าออกไปวิ่งตั้งใจจะวิ่งให้ถึงสิบกิโลเนี่ยแต่ไม่ได้มีการฝึกซ้อมฝึกฝนมาก่อนหรือว่ามีการเตรียมตัวที่ดีมาก่อนเนี่ยมันก็ทำให้วิ่งไปไม่ถึงครับวิ่งได้แค่สามกิโลก็รู้สึกเหนื่อยแล้ววิ่งได้ห้ากิโลก็รู้สึกเหนื่อยแล้วนะครับมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเบื่อทำไมมันไปยากจังโห ห้ากิโลสิบกิโลยังว่ายากเลยแล้วมาราธอนจะไปได้อย่างไรอะไรแบบนี้ครับมันก็จะล้มเลิกครับถ้ามีเป้าหมายนะครับก็ให้ซอยนะครับว่าเราจะต้องทำอะไรก่อนนะครับควรทำออกมาเป็นขั้นเป็นตอนก่อนนะครับถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเราทำการข้ามขั้นตอนเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยทำตามเป้าหมายเนี่ยได้ยากครับแล้วก็มันจะไม่สำเร็จครับแล้วพอมันทำรู้สึกว่ายากไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าไม่อยากทำสุดท้ายก็ล้มเลิกนะครับส่วนสาเหตุที่สี่ครับเขาบอกว่าไม่กำหนดเวลานะครับในการลงมือทำครับอันนี้ก็เป็นกันเยอะเหมือนกันนะครับก็คือตั้งเป้าหมายไว้อย่างดีเลยครับฉันจะทำอะไรนะครับสมมุติว่าฉันจะตื่นมาวิ่งแต่ไม่ได้ระบุไว้ว่าจะวิ่งวันไหนนะครับเราก็พอเราตื่นมาทุกเช้าก็บอกเอาไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำอยากจะลดน้ำหนักแต่ไม่ได้ระบุว่าจะลดตั้งแต่วันไหนเป็นต้นไปเนี่ยพอถึงเวลากินข้าวอ่ะวันนี้กินไปก่อนวันนี้เหนื่อยทำงานเหนื่อยกินไปก่อนวันนี้ใช้แรงเยอะกินไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลดก็ได้มันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆครับการไม่มีระบุเวลาที่ชัดเจนเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยทำอะไรไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก่อนเอาไว้ก่อนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยทำตามเป้าหมายไม่สำเร็จแน่นอนครับพอเรารู้สาเหตุแล้วนะครับที่ทำให้เราเนี่ยทำตามเป้าหมายได้ไม่สำเร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรู้วิธีแก้นะครับหลายคนอาจจะบอกว่าอ่าตอนนี้ฉันก็มีสาเหตุที่ทำตามเป้าหมายไม่สำเร็จแล้วอาจจะมีอยู่ในหนึ่งในสี่นี้หรือว่าอาจจะมีสาเหตุอื่นๆนะครับก็ตามแต่ละคนไปนะครับเมื่อเรารู้สาเหตุแล้วเนี่ยเราต้องรู้วิธีแก้ด้วยครับคุณเกลเลอร์ครับบอกสาเหตุของการทำตามเป้าหมายไม่สำเร็จแล้วและคุณเกลเลอร์ก็กำลังจะบอกวิธีแก้นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราค่อยๆไปดูกันเลยครับกฎข้อที่หนึ่งของการทำตามเป้าหมายให้สำเร็จก็คือตั้งเป้าหมายที่เร้าใจครับคุณเกลเลอร์เนี่ยบอกกับคุณฮอนดาเคนว่าเธอต้องตั้งเป้าหมายครับที่สามารถทำให้หัวใจของเธอเนี่ยเต้นโครมครามได้นะครับด้วยความรู้สึกที่ว่าถ้าฉันทำได้ฉันจะรู้สึกมีความสุขมากเราต้องตั้งเป้าหมายที่เรารู้สึกว่ามันเร้าใจเราอยากทำนะครับบางคนเนี่ยชอบอ่านหนังสือเนี่ยอาจจะอ่านได้วันละห้าสิบหน้าเนี่ยถ้าเราไปตั้งว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยฉันจะอ่านหนังสือเนี่ยให้ได้วันละ ห้าสิบหกสิบ หน้าซึ่งมันอาจจะเป็นเป้าหมายที่เราทำได้อยู่แล้วนะครับมันก็ทำให้มันไม่เร้าใจนะครับรู้สึกว่าเราไม่มีแรงจูงใจในการทำนะครับนะครับสำหรับคนที่อ่านหนังสือได้ห้าสิบหน้าต่อวันเนี่ยอาจจะต้องตั้งว่าเป็นหนึ่งร้อยหน้าไหมเป็นสองร้อยหน้าไหมอะไรแบบนี้นะครับหรือคนที่วิ่งอยู่แล้วนะครับอาจจะรู้สึกว่าฉันเนี่ยวิ่งได้อยู่แล้วสบายๆเลยห้ากิโลพอเราจะตั้งเป้าหมายเนี่ยตั้งเป็นเจ็ดกิโลไหมซึ่งมันอาจจะทำได้อยู่แล้วนะครับมันเป็นเป้าหมายที่มันไม่ได้รู้สึกว่าเร้าใจอะไรครับเราก็จะรู้สึกว่าเดี๋ยวเราก็วิ่งได้แล้วไม่เห็นจะต้องทำเลยไม่เห็นจะต้องรีบวิ่งเลยแต่เราตั้งจากห้า ห้ากิโลเมตรเป็นสิบกิโลเมตรมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยลองทำดูซิมันเร้าใจเหลือเกินมันถ้าฉันวิ่งได้เนี่ยฉันสามารถไปลงวิ่งมาราธอนได้เลยนะเอ้ยมินิมาราธอนได้เลยนะอะไรต่างๆเหล่านี้ครับมันคือการตั้งเป้าหมายให้เร้าใจครับโดยคุณเกลเลอร์นะครับให้แนะได้แนะนำคุณฮอนดาเคนนะครับว่า ให้เธอเนี่ยเขียนสิ่งที่คิดว่าถึงตายก็ต้องทำให้ได้ลงในกระดาษ มีสิ่งอะไรบ้างที่ว่าถ้าเราก่อนตายเนี่ยเราอยากทำเนี่ยเขาบอกให้ list มาในกระดาษให้เยอะที่สุดครับ อะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆครับ รู้สึกว่าเฮ้ยมันท้าทายรู้สึกว่าถ้าเราทำได้เนี่ยมันวิเศษ แล้วมันทำให้ตัวเราเนี่ยมีความสุขหรือว่าคนรอบข้างของเราเนี่ยมีความสุขนะครับคุณเกลเลอร์บอกว่าให้เขียนลงในกระดาษเลยครับ list มา list มาให้เยอะที่สุดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะครับว่าเป้าหมายไหนนะครับเป็นเป้าหมายที่เราอยากได้จริงๆ หรือว่ามันเร้าใจจริงๆครับ แล้วเราก็ค่อยๆคัดเป้าหมายนั้นมาเขียนเป็นเป้าหมายของเรานะครับอ่าอันนี้ก็เป็นกฎข้อที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าต้องตั้งเป้าหมายที่มันเร้าใจครับ ถ้ามันไม่เร้าใจเนี่ยมันง่ายเกินไปเนี่ยหรือว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ใช่เป้าหมายที่จะเป็นเรื่องยากหรือว่าวิเศษอะไรเลยเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยไม่มีแรงจูงใจในการทำนะครับเขาบอกว่าตั้งเป้าหมายสูงๆไว้ก็ดีนะครับ ลองท้าทายตัวเองครับอย่าไปถูกความสามารถตัวเองครับ ตั้งให้มันสูงนิดนึงนะครับว่าเอ้ยเราพอมีหนทางในการไปถึงนะ เราพอทำไปได้นะมันมันไม่ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้นะ ถ้าเราลงมือทำทำตามแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้นะ อันนี้ก็คือการตั้งเป้าหมายที่เร้าใจครับ ควรตั้งให้มันเร้าใจนะครับ ไม่ใช่ว่าตั้งให้มันเล็กเกินไปนะครับ ดูถูกความสามารถตัวเองนะครับ อย่างเช่นคำคมเป็นคำคมของคุณเลสบราวน์ครับเขาบอกว่าจงตั้งเป้าหมายครับไว้ที่ดวงจันทร์ครับ ถึงแม้ว่าคุณเนี่ยจะไปไม่ถึงดวงจันทร์ก็จริงอ่ะ คุณก็ยังอยู่ท่ามกลางหมู่ดาวครับอ่าอันนี้เป็นคำพูดที่หลายๆคนเนี่ยชอบเอามาใช้ในการตั้งเป้าหมายกันนะครับ ผมว่ามันก็เป็นคำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจได้ดีครับ เราอาจจะตั้งเป้าหมายเนี่ยอาจจะมันดูว่าดูไกลไปนิดนึงนะครับ หรือว่าเฮ้ยมันดูสูงยากเกินไปหรือเปล่า แต่ถ้ามันมีหนทางที่จะไปได้เนี่ย แล้วเราก็ลองลงมือทำดูครับ ระหว่างที่เราทำเนี่ยมันอาจจะไปไม่ถึงก็จริงอ่ะ แต่ขณะนั้นนะคุณก็ไปไกลกว่าจุดเดิมที่คุณยืนแล้วนะครับ ก็เป็นคำคมยอดฮิตนะครับ ที่คนชื่นชอบนะครับ แล้วเอามาใช้กันนะครับ ของคุณเล็บบาวครับ กฎข้อที่สองครับเขาบอกว่าให้ลงรายละเอียดด้วยครับว่าความฝันเนี่ยมันคืออะไร มันมีวิธีการแล้วก็ขั้นตอนแบบไหนบ้างครับ ในการลงมือทำตามเป้าหมายครับ เหมือนวันนี้ครับ เราอาจจะวิ่งได้ไกลอยู่แล้วนะครับ เราก็ตั้งเป้าเลยครับ ภายในปีนี้ฉันจะจบมาราธอนให้ได้ สี่สิบสอง กิโลเมตรเนี่ยฉันจะจบให้ได้ แล้วจะต้องทำยังไงบ้างล่ะถ้าจะเขียนมาครับ วิ่งมาราธอนคือการวิ่ง สี่สิบสอง กิโลเมตร ขั้นตอนในการทำมีอะไรบ้าง หนึ่ง ในการวิ่งทุกเช้านะครับ สอง เข้ายิม เข้าโรงยิม การฝึกฝนร่างกายนะครับ ต่างๆ วันไหนบ้าง ลงตารางเวลาไว้นะครับ การกินต้องกินแบบไหนบ้างนะครับ เราก็ลงไว้เลยครับว่า เฮ้ย เราต้องทำแบบไหนบ้าง ซึ่งการลงรายละเอียดหรือว่าขั้นตอนเนี่ยก็สามารถเนี่ยไปศึกษาหาข้อมูลได้ก็คือพอเราเขียนเป้าหมายไปแล้วเนี่ยเราอยากทำจริงๆอ่ะเราจะทำไงนะครับ ก็ไปศึกษาหาข้อมูลนะครับ หรือว่าไปจ้างโค้ชมาสอนเราโดยตรง หรือว่าไปรับฟัง consult อะไรต่างๆนะครับ เพื่อจะได้ดูว่าเฮ้ยขั้นตอนในการไปถึงเป้าหมายเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ ในกฎข้อนี้สำหรับผมเนี่ยอาจจะต้องมีโค้ชหรือว่ามีแหล่งข้อมูลที่เราเนี่ยรู้นะครับ เพื่อจะทำให้เราเนี่ยมีขั้นตอนในการเป็นเป้าหมายที่ถูกต้องนะครับ แล้วจะทำให้เราเนี่ยลงมือตามขั้นตอนไปได้นะครับ ก็คุณเกลเลอร์นะครับก็บอกว่าให้บอกรายละเอียดครับว่าเป้าหมายของเราเนี่ยมันเป็นอะไรนะครับ อย่างไรนะครับ ต้องเขียนชัดเจนครับ เราจะได้รู้ว่าอ๋อนี่มันคือเป้าหมายของฉันจริงๆนะ ถ้าไม่ระบุชัดเจนเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยไม่รู้ว่าจะต้องจับต้นชนปลายไม่ถูกครับ แล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยทำสเปซสปะนะครับทำไปทำมาเนี่ยอาจจะลงแรงไปเยอะเนี่ยมันไม่เห็นมีการเปลี่ยนแปลง อยากทำออนไลน์อยากทำเพจขายของหรือว่าทำ TikTok ช่อง TikTok ขายของอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่ได้ลงรายละเอียดว่าเราจะทำไปทำไมนะครับเฮ้ยช่องมันควรเป็นแบบไหนนะรูปแบบควรเป็นยังไงนะครับ mood and tone เพจหรือว่า mood and tone ของช่องเนี่ยควรเป็นแบบไหนนะเราก็จะทำตามขั้นตอนได้ยากครับก็เหมือนเขาบอกว่าถ้าเราอยากไปต่างประเทศเนี่ยคนที่เราควรไปถามจริงๆเนี่ยก็คือคนที่เคยไปต่างประเทศแล้วนะครับเขาจะรู้รายละเอียดขั้นตอนเฮ้ยเราต้องไปทำอะไรก่อนนะต้องซื้อตั๋วต้องอะไรก่อนแบบนี้ครับลองไปฟังคนเก่งๆในเรื่องนั้นนะครับในเรื่องที่เราอยากทำเนี่ยพูดหรือว่าสอนเราจ้างได้เราก็จ้างเรียนได้เราก็เรียนนะครับในขั้นตอนนี้นะครับกฎข้อที่สามนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยตามเป้าหมายได้สำเร็จนะครับกำหนดรางวัลครับให้ในให้เรานะครับในตอนที่เราสำเร็จครับและกำหนดบทลงโทษนะครับในตอนที่เราล้มเหลวคุณเกลเลอร์เนี่ยได้บอกกับคุณฮอนดะเคนว่าเขียนถึงความสุขที่จะได้รับจากการทำตามเป้าหมายได้สำเร็จแล้วก็ให้เขียนครับว่าสิ่งเลวร้ายเนี่ยที่เราจะเจอตอนที่เราล้มเหลวเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเฮ้ยถ้าฉันสำเร็จแล้วเนี่ยคนรอบข้างฉันเป็นยังไงชีวิตของคนรอบข้างชีวิตของฉันเนี่ยจะเป็นยังไงฉันจะได้รับโอกาสอะไรต่างๆในชีวิตหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือการกำหนดรางวัลนะครับในตอนที่สำเร็จแล้วบทลงโทษล่ะถ้าฉันไม่ทำตามเป้าหมายเหล่านี้ล่ะอ่ะสมมุติตั้งเป้าหมายไว้ว่าอ่ะอยากมีรายได้นะครับเดือนละเท่านั้นเท่านี้นะครับอยากมี passive income หรือว่า active income เนี่ยเดือนละเท่านั้นเท่านี้นะครับเราทำได้เนี่ยเฮ้ยชีวิตเราดีขึ้นนะลูกเราก็ดีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นพ่อแม่คนรอบตัวเราหรือว่าตัวเราเองเนี่ยก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเฮ้ยแต่ถ้าเราไม่บริหารการเงินล่ะเราไม่มี passive active income เนี่ยได้ตามเป้าหมายเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเราจะไม่มีเงินไปจ่ายค่าบิลต่างๆหรือว่าเฮ้ยคุณภาพชีวิตเราก็จะไม่ได้ดีขึ้นอะไรต่างๆแบบนี้ครับก็คือให้นึกถึงรางวัลที่เราจะได้รับจากตอนที่เราสำเร็จด้วยครับแล้วก็นึกถึงบทลงโทษในตอนที่เราล้มเหลวครับพอเรานึกถึงรางวัลเนี่ยที่เราจะได้รับเนี่ยมันก็จะมีแรงจูงใจครับในการทำเฮ้ยฉันอยากได้รางวัลที่ฉันนึกหรือว่าบทลงโทษเนี่ยเฮ้ยฉันไม่อยากเจอสิ่งต่างๆหรือว่าสิ่งเลวร้ายเหล่านี้เลยนะครับมันก็จะทำให้สิ่งเหล่านี้รวมกันเนี่ยเป็นแรงผลักดันครับทำให้เราเนี่ยลงมือทำนะครับกล้าเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำตามเป้าหมายได้สำเร็จนะครับเดี๋ยวเรามาชวนคุยกันครับว่าคุณเห็นด้วยหรือเปล่าครับที่บอกว่าเราควรกำหนดรางวัลให้ตัวเองครับสำหรับผมนะครับอันนี้สำหรับผมผมเห็นต่างนิดนึงครับผมเห็นด้วยครับที่เราต้องกำหนดรางวัลครับพอเรากำหนดรางวัลเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยอยากทำสิ่งนั้นครับอยากได้รับสิ่งนั้นนะครับเราจะมีแรงจูงใจในการทำมากขึ้นนะครับแต่สำหรับบทลงโทษเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเราเขียนบทลงโทษไปด้วยหรือว่านึกถึงบทลงโทษไปด้วยเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรากลัวหรือเปล่าครับกลัวที่จะทำตามเป้าหมายหรือเปล่าอย่างเช่นสมมุติอยากเปิดช่อง TikTok เนี่ยหรือว่าอยากออกมาทำเพจอยากออกมาสร้างตัวตนอะไรต่างๆเนี่ยครับล่ะรางวัลคืออะไรเราก็นึกได้แล้วบทลงโทษคืออะไรคนรอบข้างจะว่าเราไหมทำไม่สำเร็จเนี่ยคนรอบข้างจะหัวเราะเราไหมหรือว่าถ้าเราทำไม่สำเร็จเนี่ยคนอื่นจะดูถูกเราไหมอะไรต่างๆเนี่ยมันคือบทลงโทษใช่ไหมครับสิ่งเลวร้ายที่จะเจอในการทำตามเป้าหมายไม่สำเร็จเนี่ยพอเราคิดถึงเรื่องเหล่านี้บ่อยๆสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะเป็นมุมในด้านลบเกินไปนะครับบางคนเนี่ยเอามุมในด้านลบเนี่ยไม่สามารถเนี่ยเอาไปสร้างเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าแรงจูงใจได้นะครับมันจะทำให้ท้อนะครับหรือว่าไม่อยากทำเลยอันนี้นะครับสำหรับกำหนดบทลงโทษเนี่ยต้องสำหรับคนที่นะครับในความคิดของผมเนี่ยคือคนที่สามารถนะครับเอา คำพูดหรือว่าอะไรมุมมองในด้านลบเนี่ยมาสร้างเป็นแรงจูงใจได้นะครับ อันนี้ในความคิดของผมนะครับ ไม่มีผิดถูกครับ เพราะในหนังสือเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าต้องเขียนทั้งสองอย่างครับ เพื่อจะทำให้เราเนี่ยเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ไปที่กฎข้อที่สี่ครับ จินตนาการภาพครับ ถึงตอนที่เราทำตามเป้าหมายได้สำเร็จนะครับ คุณเกลเลอร์เนี่ยแนะนำคุณฮอนดะเคนว่าเธอต้องหมั่นจินตนาการภาพครับ ตอนที่เราทำตามเป้าหมายได้สำเร็จชีวิตของเรานะครับ ที่ทำตามเป้าหมายสำเร็จได้เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ให้นึกถึงนะครับ ตลอดเวลาเลยนะครับ ตื่นนอนก็นึกถึง ก่อนนอนก็นึกถึงนะครับ ระหว่างวันก็นึกถึงครับ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมีแรงจูงใจในการทำนะเขาบอกว่าการคิดถึงความสุขเนี่ยหรือว่าความสำเร็จที่เราจะได้รับเนี่ยจะช่วยเร่งให้เราเนี่ยบรรลุเป้าหมายได้เร็วขึ้นครับ เฮ้ย ถ้าฉันทำได้เนี่ยความสำเร็จต่างๆจะตามมา เฮ้ย ฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ฉันจะได้รับการยกย่องจากคนอื่นนะครับ หรือว่าฉันจะมีเงินนะครับ หรือว่าฉันจะมีความสุข ฉันจะใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพมากขึ้นเนี่ยพอเรานึกถึงเรื่อยๆเนี่ยนึกถึงภาพเหล่านั้นขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีแรงจูงใจนะครับในการลงมือทำก็จะเร่ง speed ครับทำให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นครับเร็วกว่าเราไม่ได้นึกครับอาจจะเขียนไว้ละรางวัลคืออะไรบทลงโทษคืออะไรแต่เราไม่ได้นึกถึงมันตลอดเวลาเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยบางทีก็ลืมครับมันก็จะทำให้เราค่อยๆทำบางทีก็ไปเรื่อยๆบางทีก็หยุดบ้างทำบ้างไม่ไปไม่ทำบ้างหรือว่าสุดท้ายก็ล้มเลิกไปเลยนะครับแต่การจินตนาการถึงความสำเร็จอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมีแรงผลักดันครับทำตามเป้าหมายได้นะครับสำหรับกฎข้อนี้ครับผมนึกถึงกฎข้อหนึ่งนะครับที่คนชอบพูดถึงกันนะครับก็คือกฎแห่งจักรวาลนะครับก็คือกฎแห่งแรงดึงดูดนะครับที่เขาชอบพูดกันก็คือนึกถึงภาพตอนเราสำเร็จเข้าไว้หรือว่านึกถึงสิ่งที่เราอยากได้เข้าไว้แล้วจักรวาลจะดลใจให้เราอะไรแบบนี้ครับผมว่ามันก็คือที่มาที่ไปก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบนี้นะครับก็คือเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยจินตนาการภาพไว้เนี่ยว่าเราอยากสำเร็จนะครับหรือว่าเฮ้ยเราสำเร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับพอเราจินตนาการภาพพวกนี้ไว้นะครับมันก็จะยิ่งเร่ง speed ครับให้เราเนี่ยทำตามเป้าหมายมากขึ้นนะครับอยากทำตามเป้าหมายมากขึ้นนะครับผมว่ามันก็คือกฎเดียวกันนะครับกับกฎแห่งจักรวาลหรือว่ากฎแห่งแรงดึงดูดอะไรแบบนี้ครับก็อย่าลืมครับตื่นเช้าก็นึกถึงเป้านึกถึงความสำเร็จที่เราจะได้รับนะครับเช้ากลางวันเย็นครับนึกถึงมันตลอดเวลาเนี่ยแล้วเราจะเริ่มมีแรงฮึดนะครับแล้วเราจะลงมือทำนะครับแล้วเราก็จะไปเป้าหมายได้สำเร็จนะครับ กฎข้อที่ห้านะครับของการทำตามเป้าหมายให้สำเร็จครับแน่นอนครับต้องมีการลงมือทำครับต่อให้เราเนี่ยคิดแผนอะไรต่างๆมาดีแล้วมีการวางแผนต่างๆดีแล้วนะครับรู้แล้วว่าบทลงโทษคืออะไรรางวัลคืออะไรแต่ถ้าขาดกฎข้อนี้ไปนะครับชีวิตเราจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเราจะทำตามเป้าหมายได้อย่างไม่สำเร็จครับคุณเกลเลอร์เนี่ยบอกคุณอนาเขตว่าลงมือทำนะครับหลังจากวางแผนต่างๆไว้เนี่ยให้ลงมือทำครับทำไปทีละขั้นตอนนะครับจนกว่าจะบรรลุเป้าหมายครับเคล็ดลับของมันเนี่ยคือต้องลงมือทำด้วยความกระตือรือร้นครับหากตั้งเป้าหมายไปแล้วเนี่ยแล้วไม่ลงมือทำครับไม่มีวันสำเร็จแน่นอนครับ ซึ่งความกระตือรือร้นต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็มามีที่มามาจากพวกแรงจูงใจแรงบันดาลใจต่างๆครับจากกฎข้ออื่นๆนะครับที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นหมั่นนึกถึงความสำเร็จที่เราจะได้รับรางวัลต่างๆที่เราจะได้รับเนี่ยมันก็มาจากความกระตือรือร้นเนี่ยพอเรามีสิ่งเหล่านี้นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยอยากลงมือทำอย่างที่ผมบอกมันก็จะเร่ง speed เราเองเนี่ยให้ทำตามเป้าหมายเนี่ยได้อย่างสำเร็จด้วยนะครับกฎข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะครับทุกๆอย่างครับพอเรารู้เคล็ดลับหรือว่ารู้วิธีการต่างๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่เอาไปลงมือทำเนี่ยเคล็ดลับที่มันเจ๋งหรือว่ามันดีมากๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับเราอาจจะแค่รู้นะครับแต่ถ้าเราลงมือทำเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับก็อย่าลืมครับรู้ทุกอย่างหรือว่ารู้กฎรู้เคล็ดลับแต่ถ้าไม่ลงมือทำเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยทำตามเป้าหมายไม่ได้นะครับแล้วเราก็จะล้มเลิกไปในที่สุดครับเหมือนที่ผมบอกครับถ้าเราผัดวันไปเรื่อยๆเนี่ยไม่มีการระบุที่ชัดเจนว่าวันนี้วันนั้นต้องทำอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับเราก็ขี้เกียจรู้สึกว่าไม่มีแรงจูงใจแล้วพอต้นปีหรือว่าพอจะตั้งเป้าหมายใหม่เนี่ยเดี๋ยวค่อยมีแรงฮึดแล้วเดี๋ยวเรามาตั้งเป้าหมายใหม่อะไรแบบนี้นะครับก็อย่าลืมครับ take action ครับคือการลงมือทำนะครับจบแล้วนะครับสำหรับกฎห้าข้อนะครับที่จะทำให้คุณเนี่ยทำตามเป้าหมายได้สำเร็จครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับสรุปกฎห้าข้อครับมีอะไรบ้างครับหนึ่งครับตั้งเป้าหมายที่เราใจนะครับอย่างที่ผมบอกครับให้ list ใส่กระดาษครับเขียนใส่กระดาษเลยครับว่าอะไรคือเป้าหมายที่เราใจนะครับก็คือตั้งให้สูงกว่าที่เราทำได้อยู่แล้วอย่าไปตั้งง่ายเกินไปหรือว่ามันรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราก็ทำได้แหละส่วนกฎข้อที่สองครับก็คือลงรายละเอียดและขั้นตอนครับในการทำตามเป้าหมายนะครับก็คือหลังจากเรารู้แล้วเรา list ออกมาแล้วอะไรคือเป้าหมายที่เราอยากทำจริงๆนะครับเลือกมาครับแล้วเราก็มาอธิบายว่าเป้าหมายนั้นคืออะไรนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับต้องไปศึกษาข้อมูลครับว่ามันทำแต่ละขั้นตอนได้อย่างไรบ้างครับมันมีอะไรบ้างลอง list มาฉันต้องทำอะไรบ้างฉันอยากลดน้ำหนักหรือว่าฉันอยากวิ่งออกกำลังกายเนี่ยวิ่งจบฮาล์ฟมาราธอนมินิมาราธอนหรือว่ามาราธอนเนี่ยตารางฝึกซ้อมต้องมีอะไรบ้างเราก็ list ออกมา list ออกมานะครับในขั้นตอนนี้เราสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับข้อมูลตอนนี้มันเยอะไปหมดครับในโลกออนไลน์นะครับก็ลองเลือกมาครับลองไปฟังหรือว่าลองไปถามจากคนที่ประสบความสำเร็จนะครับเฮ้ยเขามีวิธีการขั้นตอนต่างๆเนี่ยอย่างไรบ้างนะครับกฎข้อที่สามครับเขาบอกว่ากำหนดรางวัลให้ตัวเองให้ตัวเองครับในตอนที่สำเร็จครับแล้วก็บทลงโทษในตอนที่ล้มเหลวนะครับเขียนไว้นะครับว่าเฮ้ยถ้าฉันสำเร็จเนี่ยฉันทำตามเป้าหมายนี้สำเร็จเนี่ยฉันจะได้รับอะไรชีวิตของฉันจะดีขึ้นไหมแล้วถ้าฉันทำตามเป้าหมายไม่สำเร็จล่ะอะไรคือสิ่งเลวร้ายที่ฉันจะต้องเจอแน่ๆอะไรคือบทลงโทษที่ฉันจะต้องเจอครับอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับอย่างที่ผมบอกครับกฎข้อนี้ก็คือถ้าคนที่สามารถเอาด้านลบเนี่ยมาเป็นแรงผลักดันหรือว่าแรงบันดาลใจได้เนี่ยก็เขียนบทลงโทษไปด้วยครับเพื่อเราจะได้มีแรงจูงใจในการทำนะครับแต่ถ้าใครเนี่ยถ้าคิดถึงด้านลบเนี่ยมันจะท้อนะครับมันจะทำตามไม่ได้หรือว่าไม่อยากทำนะครับก็ไม่ต้องเขียนบทลงโทษนะครับเขียนรางวัลที่จะได้รับอย่างเดียวนะครับก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับสำหรับผมนะครับในความคิดของผมแล้วก็กฎข้อที่สี่ครับจินตนาการภาพครับถึงตอนที่เราทำตามเป้าหมายได้สำเร็จนะครับก็หลังจากเรารู้แล้วรางวัลคืออะไรก็นึกถึงเรื่องนั้นไว้ครับนึกถึงตลอดเวลาที่จะลงมือทำหรือว่าลงมือทำหรือว่าก่อนนอนหรือว่าตื่นนอนนะครับก็ให้นึกถึงมันเรื่อยๆครับนึกถึงภาพตอนที่เราสำเร็จเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมีความสุขหรือว่าเราอยากจะทำมันมากขึ้นนะครับนี่ก็เป็นสรุปกฎห้าข้อนะครับอ่าลืมมีข้อครับซึ่งข้อนี้สำคัญมากครับก็คือ การลงมือทำครับไม่ว่าจะมีเป้าหมายเจ๋งแค่ไหนเร้าใจแค่ไหนนะครับคิดถึงภาพที่ดีลงรายละเอียดขั้นตอนมีเคล็ดลับมีกฎต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับแต่ว่าขาดการลงมือทำเป็นไงครับท้ายเราก็ทำตามเป้าหมายไม่สำเร็จก็อย่าลืมนะครับกฎข้อที่ห้าครับลงมือทำนะครับเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการครับจะขอแนะนำหนังสือน่าอ่านนะครับแน่นอนครับวันนี้เอาเนื้อหาของหนังสือคุณฮอนดาเคนมาพูดนะครับจะไม่แนะนำให้ทุกท่านเนี่ยไปอ่านหนังสือเล่มนี้ก็คงจะไม่ได้นะครับหนังสือเล่มนี้เลยครับคิดแบบยิวนะครับทำแบบญี่ปุ่นนะครับโดยฮอนดาเคนนะครับหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าเป็นหนังสือที่จะทำให้คุณเนี่ยสร้างความมั่งคั่งในชีวิตแล้วก็ความสุขในชีวิตได้ครับด้วยวิธีคิดนะครับที่ส่งต่อกันในหมู่เศรษฐีชาวยิวนะครับก็คือในในเรื่องเนี่ยในหนังสือเนี่ยก็เป็นคุณเกลเลอร์นะครับที่เป็นเศรษฐีชาวยิวในอเมริกานะครับที่มาบอกเคล็ดลับให้กับคุณฮอนดาเคนนะครับเคล็ดลับที่เขาบอกไปเนี่ยแล้วคุณฮอนดาเคนเนี่ยเอาไปปรับใช้กับตัวเองเนี่ยแล้วก็มีการลงมือทำมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยทำให้คุณฮอนดาเคนนะครับประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้นะครับเขาบอกว่าเคล็ดลับต่างๆเนี่ยรวมอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับใครนะครับที่สนใจแนวคิดหรือว่าเคล็ดลับในการใช้ชีวิตนะครับแบบอ่านง่ายๆด้วยนะครับผมว่าหนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับคนที่เนี่ยไม่ชอบอ่านแบบกฎที่มันยากๆครับมาหนังสือเนี่ยอย่าง The Law of Success อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมันเนี่ยอาจจะใช้เวลาในการทำความเข้าใจเยอะนะครับมันก็จะยากใช่ไหมครับมันก็จะเอามาปรับใช้กับตัวเองได้ยากนะครับแต่หนังสือเล่มนี้ผมว่าเป็นหนังสือที่อ่านง่ายนะครับแล้วก็ไม่ต้องเอามาคิดต่อเยอะครับก็คือเรารู้เคล็ดลับออกมาแล้วนะครับมีตัวอย่างยกตัวอย่างนะครับให้เห็นภาพอยู่ในหนังสือเล่มนี้ครับแล้วก็ถ้าใครเนี่ยชอบอ่านอะไรง่ายๆนะครับแล้วก็อยากเอาไปปรับใช้กับตัวเองได้เลยเนี่ยก็ผมก็ขอให้แนะนำลองไปอ่านหนังสือเล่มนี้ดูครับแบบยิวนะครับทำแบบญี่ปุ่นครับเล่มนี้นะครับและหลายเคล็ดลับเนี่ยก็ยังมีคนเอาออกมานะครับเอามาแชร์นะครับเอามาบอกต่อกับทุกๆคนนะครับเพราะมันเป็นเคล็ดลับที่ดีนะครับมันง่ายแล้วก็ผมว่าถ้าทุกคนนะครับหรือว่าใครเนี่ยลองเอาไปปรับใช้กับตัวเองเนี่ยจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตแน่นอนครับ ก็ในเมื่อนะครับวันนี้เราพูดถึงหนังสือแปลนะครับของญี่ปุ่นนะครับผมก็เลยเอาสุภาษิตนะครับหรือว่าภาษิตญี่ปุ่นเนี่ยเอามาบอกนะครับเอามาบอกกับทุกคนก็คือเมื่อฉันต้องการคิดครับฉันนั่งเมื่อฉันต้องการเปลี่ยนแปลงฉันจะลงมือทำเมื่อเรานะครับต้องการคิดเนี่ยเขาบอกให้นั่งครับแล้วเราจะคิดออก แต่เมื่อไหร่ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงเนี่ย บอกให้เริ่มลงมือทำเลยครับเหมือนกฎในข้ออะไรครับเหมือนกฎในข้อห้าครับเรารู้เทคนิคต่างๆเนี่ยหมดแล้วเรารู้เคล็ดลับต่างๆเนี่ยหมดแล้วแต่เราเนี่ยไม่เลือกที่จะลงมือทำเกิดอะไรขึ้นครับเราก็ทำตามเป้าหมายไม่สำเร็จครับนะครับหรือว่าเฮ้ยฉันอยากขายออนไลน์ได้ฉันอยากออกกำลังกายลดน้ำหนักได้หรือว่าฉันอยากวิ่งมาราธอนต่างๆได้นะครับเป้าหมายอะไรก็ตามครับที่ฉันอยากทำได้เนี่ยเฮ้ยฉันไปรู้เคล็ดลับมาแล้วเฮ้ยอาจารย์คนนี้สอนมาแบบนี้นะเฮ้ยดีอ่ะโค้ชคนนี้สอนมาแบบนี้นะเฮ้ยดีหนังสือเล่มนี้บอกอย่างนี้นะเฮ้ย YouTube ฟรีๆช่องฟรีก็มีเยอะนะครับฉันฟังมาแล้วเขาบอกทำแบบนี้ทำแบบนี้นะครับสุดท้ายถ้าเราไม่ลงมือทำครับเราจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับชีวิตของเราจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆเลยครับก็อย่าลืมครับอ่านหนังสือนะครับได้ไอเดียดีๆได้เคล็ดลับดีๆได้กฎดีๆนะครับ ก็อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง หรือว่าอยากให้ตัวเองเนี่ยก้าวหน้านะครับ หรือว่าทำตามเป้าหมายได้สำเร็จ ก็อย่าลืมนะครับ ที่จะต้องลงมือทำครับ กับภาษิตญี่ปุ่นนี้นะครับ เมื่อฉันต้องการคิดฉันจะนั่ง เมื่อฉันต้องการเปลี่ยนแปลงฉันจะลงมือทำนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามฟังกันมาจนจบนะครับ ขอให้เช้าวันนี้นะครับ ทุกท่านเริ่มต้นวันใหม่ได้เป็นอย่างดีนะครับ ใครที่เดินทางทำงานอยู่ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ถึงที่ทำงานแล้วก็ทำงานได้อย่างมีความสุขนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ อย่าลืมที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ ภูมิใจในตัวเองนะครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ